พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับผมใครที่หารถ SUV ใหม่ๆ ฟรี service วันนี้มีมาแล้วครับ ดุกมาพร้อมกับเจ้า BMW X3 20d นะครับผม X-Line ปี 2019 คันนี้เป็นรหัส G01 แล้วนะ ก็คือโฉมปัจจุบันเลยนะครับ สวยๆ เลขไมล์น้อยๆ รถมือเดียวนะครับ ไมล์แค่ 51,000 BSI ยาวๆครับ 6 ปีคันนี้ไปจนถึง 120,000 กิโลเมตร หรือปี 2025 ครบพร้อมพร้อมพร้อมใช้งานสภาพใหม่ ออปชั่นเต็มมาพร้อมกับราคาที่ 2,99,000 บาทเท่านั้น ประหยัดเงินไปล้านกว่าบาทนะครับ ได้ X3 ใหม่ๆ สภาพนี้เลย BSI เหลือๆนะครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม เดี๋ยวไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ
ครับฝากระโปรงก็เปิดขึ้นได้เลยเพราะเป็นแบบดึง2ครั้งแล้วตามแบบฉบับ BM รุ่นใหม่ๆนะครับ คันนี้ก็แน่นอน รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ทุกๆอย่างมันสวยงามหมดอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นสภาพตัวถังประวัติต่างๆมันก็เข้าศูนย์ตลอดเนาะ นะฮะ โอเค ตัวถังสวยๆนะครับ คันนี้ก็ มาพร้อมกับเครื่องดีเซล 2,000 ซีซียอดนิยมของ BMW Twin Power Turbo นะ Turbo 1 ลูก ให้แรงม้าสูงสุด 190 แรงม้า มาจับคู่กับเกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด นะครับ เครื่องลูกนี้ก็ใช้กับในซีรีส์ 3 นะครับ X3 ซีรีส์ 5 X4 ที่ใช้กันเยอะนั่นแปลว่ามันดูแลง่าย มันทน แล้วมันก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ X3 อย่างนี้ยังวิ่งได้เกือบ20 โลลิตรเลยนะ โอ้มันประหยัดสุดๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่าครับผม สีขาวสวยๆ สมัยนิยมนะฮะ ไฟหน้านะครับ เป็น LED นะ เปิดปิดออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะฮะ ก็มีมาให้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ หน้าหลังพร้อมกล้องมองหลัง กระจังหน้ากรอบกระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็สีอลูมิเนียมด้านนะครับผมก็รุ่นไหนที่มันเป็น X-Line หรือตระกูลลุยๆหน่อย BM จะเน้นสีอลูมิเนียมด้านเนี่ยดูขอบกันชนล่างนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ลดรอยขูดขีดของสีนะครับผม สภาพสวยๆ หลายๆท่านก็ถามว่าแล้วไอ้ X3 กับ X4 เนี่ยมันต่างกันยังไง ดูกันข้างหน้านี่แทบจะแยกไม่ออกเลย ครับ เครื่องยนต์ก็เครื่องเดียวกันนะครับผม แล้วก็ X4 มันเหมือนจะมีป่องมากกว่ากันนิดนึง แล้วก็ท้ายลาดนะฮะ ดูสปอร์ตกว่า X3 ดูอเนกประสงค์กว่านะครับ โอเค ล้อ เดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกับยาง 245 50 ขอบ 19 ยางได้เป็นปี 2021 ใช้กันยาวๆครับผมและยางมิชลินด้วยนะ ด้านข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นช่อง Air Breather นะครับ ช่วยในเรื่อง Aerodynamic ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไปอีก ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะฮะ ด้านบนก็จะเป็น รางอลูมิเนียมไว้ติดแร็กนะครับ เผื่อใครอยากจะขนจักรยานใส่กล่องทูเล่เพิ่มเติมนะฮะ สภาพสีสวยๆครับผม มาดูท้ายรถกันนะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED นะครับ เห็นชัดตามสไตล์รถยุโรปปัจจุบันเนาะ ตรงนี้ด้านล่างซ้ายก็จะเป็น Badge X3 ตรงกลางก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ ด้านขวาก็จะ Badge X-Drive 20D X-Drive ก็เหมือนที่ทุกบอกทุกคลิปครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะของ BMW ก็คือมันแปรผันอัตโนมัติแล้วแต่สมองกลมันจะสั่ง นะครับ ว่า ไปล้อคู่หน้าหรือคู่หลัง 100% นะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าแบบไหนปลอดภัยและประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ ท่อไอเสียออก2นะฮะ ฝาท้ายเตะเปิดเตะปิดนะครับ พกกุญแจไว้กับตัวแล้วก็แกว่งเท้าไปตรงด้านใต้โลโก้นะฮะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทำได้ทั้งเปิดและปิดนะ โอเค ท้ายรถ สภาพสวยๆครับ ม่านก็ยังอยู่ นะฮะ ไม่ได้มีสูญหายนะครับ ส่วนของช่องเก็บของ Extra นะครับ นี่ ก็ไว้ใส่ของที่ไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ ผมเผื่อเดินทางเนาะหรือ ของจุกจิกนะครับ ไว้ใต้ ตรงฝาท้ายตรงนี้ได้อีกนะครับ สามารถปิดไฟฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะ กดมือก็ได้ เขาก็จะค่อยๆลงแบบนี้นะครับ โอเค รอบคันเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูในรถกันครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมี Comfort Access หรือระบบ Smart Key ที่มือจับทั้ง 4 บานเลยนะครับผม ก็ล็อกรถก็จะเป็นหยักๆตรงนี้นะฮะเซ็นเซอร์อยู่นี้ ล็อกรถนะครับ กระจกก็พับไว้พอเซตไปแบบนี้นะ ปลดล็อกก็สอดมือเข้าไปนะครับ โอเค เปิดประตูมาก็จะเจอกับการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับ พร้อมลายไม้หรูด้วย สปอร์ตด้วยในคราวเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว X นะครับผมเป็นแถบอลูมิเนียมคาดยาวมา หันลงมานะครับ ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะฮะ ปรับกระจกมองข้างแล้วก็กระจก4บานนะครับ ช่องใส่ของ ทางเหมือนทาง BM อ่ะก็ พยายามทำให้มันมีช่องใส่ของเยอะขึ้นให้สู้รถญี่ปุ่นได้เราต้องยอมรับว่ารถยุโรปช่องใส่ของมันน้อยกว่ารถญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เขาก็พยายามปรับปรุงตัวเองนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์อยู่กับไฟหน้านะครับ นี่ปุ่มปรับไฟหน้าเนาะต่างๆ ไฟรีไฟออโต้นะครับ ตรงนี้ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง แล้วก็ parking light ปรับความสว่างหน้าปัดนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อมตัวรองต้นขา นะครับ เบาะมีรอยยับบ้างตามการใช้งานแต่ไม่มีฉีกขาดนะครับ สภาพสวยๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งและสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า ครับผมกุญแจเป็นทรงเรือใบ นะครับ แบบนี้ ปลดล็อกล็อกรถเปิดปิดฝาท้ายนะครับ เปิดไฟหน้า ดูก็วางไว้ในรถเลยแล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทกัน บางท่านก็จะห่วงว่าเครื่องดีเซลมันจะดังไหม นะครับ น่ารำคาญหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ปัญหาแบบนั้นก็หมดไปแล้วครับ คือมันมีเสียงแต่มันก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญนะครับ เพราะว่า มีวัสดุซับเสียง หลายๆชิ้นนะฮะในตัวรถก็เสียงรบกวนในห้องโดยสารค่อนข้างน้อยนะครับ โอเค เลขไมล์ 51,000 นี่ไมล์แท้ๆประวัติศูนย์นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต แต่ไม่ใช่ M นะ สามก้านสวยๆนะครับ ด้านซ้ายก็ Cruise Control ด้านขวาก็โหมดเกี่ยวกับความบันเทิง นะครับผม พวงมาลัยเป็นปรับ manual ยังไม่ปรับไฟฟ้าให้นะครับ มันด้อยกว่าเบนซ์ตรงนี้แหละ นะครับ แล้วก็ ก้านด้านขวาเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับพร้อมปุ่มบอร์ดคอมพิวเตอร์นะฮะ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมนะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วล่ะสำหรับรถรุ่นใหม่ๆ จอ iDrive Touch Screen นะครับ นี่ จะทำอะไรก็จิ้มก็ได้หรือใช้ปุ่ม iDrive ก็ได้นะครับ แอร์ 3 โซนแยกปรับอุณหภูมิ ซ้ายขวาและตอนหลังนะครับ ก็ดีขึ้นเยอะ นะฮะ คือเวลาเราใช้คนน้อยๆอ่ะมันไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก แต่พอเดินทางต่างจังหวัดคนเต็มรถเนี่ย ยิ่งแอร์เยอะๆปรับได้เยอะเนี่ยมันอำนวยความสะดวกไปได้เยอะเลย นะครับ แล้วก็ช่อง เสียบ USB นะครับ ช่องวางของเนาะช่องใส่ขวดน้ำ นะครับผม เกียร์ออโต้8 speed นะครับ ปรับ manual ได้นะฮะ ดันไปทางซ้ายแล้วบวกลบนะครับผม เบรกมือพร้อมออโต้โฮ โหมดการขับขี่ 3 โหมด แต่ท่านก็จะว่าเอ้ยทำไมมันน้อยจัง นะครับจริงๆ Sport Plus เนี่ยมัน ไม่ได้ใช้อยู่แล้วล่ะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับรถแบบนี้เนาะ ลองมาดูกันพอเวลากด Sport นะ เห็นไหมครับมันจะมี Standard แล้วก็มาเซตเองได้อีกนะฮะมัน configure ได้นะครับ Comfort เซตไม่ได้แล้วก็ Eco Pro ก็จะเซตได้นะครับเท่ากับว่าเราตั้งตามใจฉันเนี่ยตามใจตัวเองได้ในโหมด Sport แล้วก็ Eco นะครับ โอเค ถัดลงมาตรงนี้เป็น Park Sensor แล้วก็เป็น ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยใช้ดีนะ ฮะเพราะว่าพอเวลาไปเจอทางชันๆต่างจังหวัด แล้วเราเหยียบเบรกเองรถมันจะสไลด์อันนี้มันจะควบคุมเองเลยก็ค่อยๆไหลลงนะครับ ช่องเก็บของตรงที่วางแขน ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะครับแล้วก็ เอกสารตัวรถต่างๆนะฮะ มาในส่วนของเรื่อง feeling การขับขี่ คือหลายๆคลิปลูกก็จะพูดไปถึงว่ารุ่นนี้เนาะคราวนี้เอาเป็นคันนี้แล้วกัน <laughs> นะครับผม X3 คันนี้ ด้วยความที่ service ศูนย์ทุกระยะทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานครับผมเรื่องเกาะถนนหายห่วงนะครับ ปลอดภัยสูงสุดเกาะถนนมากๆประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับใครหาอยู่ไม่น่าพลาดนะครับผม ไม่น้อยราคาดีแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันดีกว่าครับว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างครับเบาะ คนขับเป็นไซส์ดุกนะขนาดของดุกนะครับ ตอนนี้ก็273หนัก89แล้วน้ำหนักขึ้นนะฮะอ้วนใช่ นะครับ นั่งสบายไม่ติดอะไรนะครับที่วางขาก็เหลือ10กว่าเซน นะครับ แล้วก็ นี่ ช่องใส่ของสภาพดีมากๆนะครับผมยังใช้งานได้เต็มร้อย นะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่ลูกบอกไปนะครับ แอร์โซนที่3นะฮะก็มีช่องแอร์ปรับอุณหภูมิได้ปรับในส่วนของทิศทางลมได้นะครับ มันง่ายขึ้นเยอะเลย นะเผื่อข้างหลังร้อนข้างหน้าเป็นคนขี้หนาวนะครับก็แยกโซนอุณหภูมิกันไป นะฮะ มีช่องใส่ขวดน้ำตรงด้านข้างนะครับ ไฟ ambient light นะครับก็จะเห็นสีส้มๆตรงนี้เนาะเราเลือก ในส่วนของสีได้นะครับ ขับตอนกลางคืนก็สวยดีนะฮะ จุดยึดเบาะเด็ก2จุดนะครับเบาะสภาพเบาะสวยๆ แล้วก็ตรงนี้ครับ ช่องใส่ แก้วน้ำนะครับ นะฮะพร้อมพนักวางแขนเบาะหลังพับได้3ตอนนะครับก็ เก็บของได้อิสระเผื่อนั่ง3คนของเยอะ หรือนั่ง4คนแล้วอยากเก็บของ พื้นที่ยาวๆหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็ทำได้ ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นขวัญใจของมหาชน ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมัน คันนี้ BSI เหลือยาวด้วยนะครับ 299,000 ไม่แพงเลยนะครับผม คุ้มๆแบบนี้ เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า X3 20D รหัส G01 คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดสภาพความสมบูรณ์นะครับของเจ้า X3 20D รหัส G01 คันนี้ ได้รถปี 19 นะ มือเดียวไม่น้อยๆแค่ 51,000 BSI ยังเหลือยาวไปจนถึงปี 2025 หรือเลขไมล์ 120,000 กิโลเมตร ราคา 2,99,000 KDD จัดไฟแนนซ์เต็มหายไปล้านกว่าบาท ได้รถสภาพนี้ เอามาดูดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง บ้านไหนอยากได้ SUV ประหยัดน้ำมัน ขนาดกลางไม่ใหญ่มาก ใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุม ทั้งในเมืองเดินทางต่างจังหวัดคันนี้เหมาะมากครับ 3-5 ท่านนะฮะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ยางก็ใหม่ได้ไปแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้ยาวๆ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับ คันเดิมเอามา turn ก็ได้นะครับผม ถ้าอยากจะเปลี่ยนลองโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันดูนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง No Name และช่อง Car Banana นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่พวกเราทีมงาน No Name เตรียมไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากกดทั้ง 2 ช่องเลยนะ ทั้ง No Name และ Car Banana นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะว่า No Name ก็เพิ่ง 80,000 sub ไปไม่นานนะครับ ผมขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ดุ๊กขอตัวก่อนละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ